ถ้าสามค่านี้สูงให้ระวังเป็นมะเร็ง มีค่าเลือดอยู่สามค่าเนาะที่มักจะสูงขึ้นในคนที่เป็นมะเร็ง โดยมากเวลาหมอเจอคนไข้ที่เป็นมะเร็งเนาะพอเวลาตรวจค่าสามค่านี้มักสูงเสมอเลย หมอแนะนำว่าเวลาที่เราตรวจสุขภาพประจำปีเนาะถ้าเรากลัวหรือกังวลมะเร็งในครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งเยอะๆเนี่ยให้ลองตรวจสามค่านี้ดู ค่าที่หนึ่งคือค่าที่เรียกว่าซีรัมเฟอริตินคือการตรวจหาธาตุเหล็กนั่นแหละ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยจะใช้ธาตุเหล็กเป็น cofactor เป็น cofactor ที่ใช้ในการแบ่งตัวขยายตัวใช้ในการสร้างหลอดเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยซีรัมเฟอริตินมักจะสูง เพราะว่าเซลล์มะเร็งต้องใช้ซีรัมเฟอริตินในการแบ่งตัวขยายตัว ค่าที่สองคือค่า แอล ดี เอช Lactate Dehydrogenase ถ้าพูดง่ายๆ แอล ดี เอช เนี่ยเป็นเหมือนเอนไซม์ที่มะเร็งใช้ใช้ในกระบวนการสลายน้ำตาลให้ได้พลังงานออกมา ร่างกายปกติเราจะไม่ใช้ แอล ดี เอช แบบนี้ ในภาวะร่างกายปกตินะเราจะไม่ใช้เอนไซม์ แอล ดี เอช ในการสลายน้ำตาลเพื่อให้ได้เป็นพลังงานออกมา แต่มะเร็งใช้เอนไซม์นี้เป็นกระบวนการหลักนะครับในการจะสลายน้ำตาลให้ได้เป็นพลังงานออกมา เพราะฉะนั้นในคนที่มีมะเร็งมักจะมีค่า แอล ดี เอช สูง ต่อมาอย่างที่สามคือค่าไฟบริโนเจนไฟบริโนเจนเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือด ทำไมในคนเป็นมะเร็งมักจะมีไฟบริโนเจนสูง เพราะว่าเวลาที่เป็นมะเร็งเนี่ยมักจะมีค่าการอักเสบที่สูง เวลาการอักเสบที่สูงจะกระตุ้นให้สร้างไฟบริโนเจนออกมา เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนาะถ้าเจอสามค่านี้สูงเนี่ยให้มองหามะเร็งเลยว่าเอ๊ะมีมะเร็งอะไรหรือเปล่าในร่างกายเราเนาะก็คือซีรัมเฟอริติน แอล ดี เอช แล้วก็ไฟบริโนเจนลองเช็คกันดูนะ